สวัสดีค่ะป้าจันบ้านรักงานฝีมือและ DIY นะคะ วันนี้ป้าจันจะพาทำตะกร้า รูปหัวใจนะคะ จากเส้นตอกไม้ไผ่ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีทำกันเลยค่ะ ไปดูพร้อมๆกันค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีตอกไม้ไผ่นะคะ แล้วแต่ขนาดที่เราต้องการ แล้วก็ ฟอกกี้ไว้พรมน้ำค่ะ แล้วก็มีดไปตัดตอกนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้ป้าจันจะพาทำรูปหัวใจแบบนี้นะคะ วันนี้ป้าจันจะใช้ตอกทั้งหมด 22 เส้นนะคะ ความยาวของตอกก็จะอยู่ที่ประมาณ 14 นิ้วนะคะ ความยาว 14 นิ้ว ประมาณ10ครึ่งเซนค่ะ ประมาณครึ่งเซนนะคะ หรือใหญ่กว่าครึ่งเซนตอกใหญ่กว่าครึ่งเซนนิดนึงค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาเริ่มที่ลายขัดก่อนเลยนะคะ ป้าจันจะขึ้นที่3เส้นก่อนนะคะ จะไม่วางตอกชิดกันมาก เหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครคิดว่าป้าจันไปเร็ว ให้ไปกดที่มุมขวา รูปฟันเฟืองนะคะ ไปมุมขวาของคลิป แล้วก็ไปที่ตั้งค่า แล้วก็ไปดู ตรง ความเร็ว ความช้านะคะ ปรับได้ อันนี้คือลายขัดนะคะ ป้าจันต้องขอออกตัวก่อนนะคะว่า ป้าจันไม่ได้เป็นทุกอย่าง แล้วก็ ไม่ได้ชำนาญทุกอย่าง ป้าจัน เห็น ไอเดีย ในแอป Pinterest หรือไอเดียที่ป้าจันไปเที่ยวไปไหนมาเจอ อยากทำเป็น ป้าจันก็จะหาวิธีทำหรือถามคนที่เขาทำเป็น แล้วก็มาแบ่งปันความรู้ที่ป้าจันฝึกได้เป็นยังไงนะคะ หรือว่าใครผ่านมาเจอคลิปนี้ เห็น แล้วทำเป็นกว่าป้าจันแนะนำป้าจันได้นะคะ อันนี้เกิดจากความชอบล้วนๆนะคะทุกคน ทุนเดิมของป้าจันก็คือ ป้าจันชอบ งานฝีมือกับ DIY อยู่แล้ว กระเป๋า ส่วนใหญ่ที่ใช้ก็ทำเองนะคะ แต่ก่อนป้าจันอยู่บ้านจังหวัดยโสธรป้าจัน ช่วยพ่อแม่สานกระติบข้าวนะคะ ก็เลยเป็นทุนเดิมเกี่ยวกับการสานพอที่จะดูวิธีทำอาจจะเป็นคลิปต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยป้าจันก็พอจะเข้าใจ แล้วก็จะมาแบ่งปันกับทุกคนนะคะ เราจะสานไปด้วยกัน เราจะเป็นไปพร้อมกันนะคะ ทุกคน อันนี้ป้าจันจะสานลายขัด จะเอาตาห่างๆ หรือใครสานเป็นลายสองก็ได้นะคะ ไปดัดแปลงไปต่อยอดเอา แต่ป้าจันยังไม่เคยฝึกที่ว่าเป็นลายสองนะคะ เดี๋ยวว่างๆป้าจันจะมาฝึก จะได้ผลยังไงป้าจันจะ มาทำคลิปให้ดูนะคะ หมวกยังไม่สำเร็จนะทุกคน ยังไม่สำเร็จ การทำปีกหมวกป้าจันคิดว่ามันต้องมีแบบขึ้น ตอนขึ้นปีกหมวกนะคะ ต้องมีแบบขึ้น มีแบบ แต่ยังไงป้าจันจะพยายามทำให้ได้นะคะ แต่ตัวหัวหมวกนะป้าจันทำได้แล้ว อันนี้คือลายขัดนะคะ ง่ายๆ ยก1/1นี่เห็นไหมป้าจันว่า จะพยายามเลือกที่ตอกไม่แตกนะ เดี๋ยวมันก็ยังติดมือมาอีกนะคะ ป้าจันมีความคิดว่าป้าจันอยากทำงานฝีมือไปขายให้เกิดรายได้นะคะ ตามตลาดนัด แต่ว่าจะมีเวลาทำแค่ไหนเพราะว่า จันทร์ถึงศุกร์ก็ทำงานนะคะ ทำงานประจำ หยุดแค่เสาร์อาทิตย์ อย่างว่าแหละเราอายุเยอะแล้ว กลับมาถึงบ้านทำกับข้าวทำอะไรกิน มันก็เหนื่อยแล้วค่ะทุกคน บางวันก็ไม่ได้ทำ บางวันก็ได้ทำงานที่ตัวเองชอบ ข้างหนึ่งป้าจันจะใช้ตอก12เส้น อีกข้างหนึ่งป้าจันจะใช้ตอก10เส้นนะคะ 3 6 8 ข้างนี้พอแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน เดี๋ยวเราเอาข้างนี้ก่อน ให้มันได้12เส้น 1 3 6 7 8 3 6 9 10 11เปลี่ยนข้างนี้มั่งดีกว่า 3 6 9 10 11ตอกแตกนะคะ เปลี่ยน 3 6 9 10 11อีกเส้นหนึ่งนะคะ เปลี่ยนข้างนี้ เส้นตอกที่เราจักนี่ก็เป็นส่วนสำคัญนะคะของการสาน ช่องป้าจันจะไม่ใช่มีงานสานอย่างเดียวนะคะ มีทั้งงานผ้า งานพลาสติก งาน DIY ต่างๆนะคะ ด้วยความชอบของป้าจันเองส่วนตัวนะคะทุกคน อันนี้เราก็มาดูนะคะ ข้างนี้เราครบ 3 6 9 12 3 6 3 6 7 8 ข้างนี้จะต้องเป็น10เส้นนะคะ จากนั้นเราจะแบ่งครึ่งข้างนี้นะคะ 3 6 ข้างละ6เส้น เราสานขึ้นอีก2เส้นนะคะ ให้เป็น10เส้น นี่นะคะ อยากทำดอกมะลิวันแม่ค่ะทุกคน เดี๋ยวต้อง จัดแล้วค่ะ แต่ว่าจะ DIY จากถุงพลาสติกนะคะ นี่ก็จะเป็น3 6 9 10เส้นนะคะ10เส้น อ่ะ แล้วก็มาทำฝั่งนี้ เห็นไหมคะทุกคน6เส้น เราจะแบ่งครึ่ง เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราจะมาขึ้นรูปทรงนะคะ เห็นไหมจะแยกออกเป็นลักษณะนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ทีนี้ เราจะพับตอกไว้นะคะ ฝั่งนี้ ถ้าเราหักมา ใส่น้ำสักหน่อยพรมน้ำ เราจะขึ้นมุมนะคะ มุมนี้ มุมนี้ แล้วก็มุมนี้นะคะ โดยเราจะหักตอกนะคะ อันนี้ 1 2 3 4 มุมนี้ขึ้น4หัก4เส้นนะคะ จากมุมตรงนี้ เห็นไหมสังเกตจากมุมตรงนี้ หักเลย1 2เป็น4เส้นนะคะ อันนี้4ทางนี้ก็ต้อง4นะคะ นี่ก็4เส้น มา เราจะทำให้มุมมันเท่าๆกันนะคะทุกคน เราหักเป็นแนวไว้นะคะ แต่ว่า ขั้นตอนนี้พยายามพรมน้ำนะทุกคน เราตอกจะได้ไม่หักนะ เราทำให้มันเป็นแนวไว้ว่าเราจะ ขึ้นมุมตรงนี้นะคะ จากตอกที่เราหัก ตรงนี้ กี่เส้น4เส้นใช่ไหมทุกคน4เส้น นับจากตรงนี้มาตรงกลาง ฝั่งนี้เรามี12เส้นเราก็ต้องแบ่งครึ่ง12เส้นนะคะ แบ่งขึ้น12เส้นเลย3 6ก็คือ6ก็คือจุดนี้นะคะ เราจุดไว้เลย อันนี้4เส้นจุดไว้ อันนี้3 6กึ่งกลางตรงนี้ เราจะลากเส้นตรงนี้มานะคะ ให้เห็นเลยค่ะเดี๋ยวป้าจันจะขีดให้ทุกคนเห็นนะคะ ถ้าเราทำขายเราทำ จริงๆนะเราต้องใช้สายตากะนะคะแล้วก็ เรา จะใช้ไม้บรรทัดนี่แหละค่ะ นี่ จากตรงนี้นะคะ มาถึงตรงนี้มุมนี้ก็เหมือนกันค่ะทุกคน เราจะใช้ตอกให้มันเท่าๆกันนะคะ แล้วก็ขีดมาตรงนี้4เส้นใช่ไหมที่เราวางไว้1 2 3 4ก็จะเป็นมุมนี้จะถึงตรงนี้นะคะเราก็ขีด เราก็หักตอกเลยตรงนี้เราจะหักตอกแต่ไม่ให้หักแบบ นั่นนะคะ4เส้น มุมนี้ก็จะเป็น4เส้นมา1 2 3 1 2 3 4อย่างนี้ ที่เหลือก็จะเป็น2เส้นนะคะ2เส้นมุมตรงนี้ ลากมาตรงนี้ นี่ ทุกคนเห็นเป็นรูปหัวใจหรือยัง เป็นรูปหัวใจแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมา ขึ้นรูปนะคะ ถ้าใครดูคลิปป้าจันติดตามป้าจันนะคะ มีทำกระจ้อปลาแดก มีทำคลิปลักษณะนี้หลายคลิปอยู่นะคะ ก็จะพอทำตามกับป้าจันก็จะพอนึกเห็นภาพออกนะคะ 3 6อันนี้ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ทำเป็นแนวไว้ค่ะ ทุกคน แล้วเราก็จะขึ้นมุม อันนี้พอทำให้มันเป็นแนวทางนะคะ ส่วนใครอยากไปดัดแปลงไปต่อยอด เอาไปทำเป็นต่อยอดนะคะ เปลี่ยนลายเปลี่ยนทรง การเก็บปากทำให้สวยๆ ขายได้ค่ะ ขายได้นะคะ ช่องทางการขายก็เยอะแยะ ทั้งโซเชียล ทั้งออนไลน์ ทั้งออฟไลน์ได้หมดค่ะ หรือใครจะทำเยอะๆ แล้วเปิดร้าน ทาง Shopee กับ Lazada ก็ได้นะคะ ป้าจันก็มีร้านในนั้นแต่ว่า ไม่เคยเข้าไปขายเลยค่ะ <laughs> ทำไม่ทัน จากนั้นเราก็จะมาขึ้นมุมนะคะ เห็นไหมคะตรงนี้ที่เรา แบ่งไว้นี่ ป้าจันจะขึ้นข้างหลังเพราะว่าสะดวกนะคะ นี่ที่เราแบ่งครึ่ง3 6 3 6จับอย่างนี้นะคะ เอาสองเส้นแรกนี่บิดมาอย่างนี้ เส้นฝั่งหนึ่งมาถักกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ คลิปป้าจันจะยาวนะคะป้าจันจะพยายามไม่เร่งความเร็ว และป้าจันก็จะไม่ ตัดนะคะ พยายามจะไม่ตัด เพราะว่าทุกอย่างสำคัญหมดเลยนะคะ จากนั้นมันเป็นอย่างนี้แล้วไหมคะ เส้นต่อมาแล้วก็ขัดกันอีก แล้วก็สาน ไปเลยค่ะ ถักไปเลย เส้นต่อมาก็ถัก ถักมาค่ะ สานคัดกันมา เป็นลายขัด